สวัสดีค่ะพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะ CEO StonePerfume Thailand นะคะ และ Well and Happy Master นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเจ้าตัวน้ำหอมนะคะ StonePerfume นะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวเองนะคะ ชื่อพัชสิตานะคะ ก็คร่ำหวอดนะคะ ในวงการของหินมงคลนำโชคมาพอสมควรมาหลายปีนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เริ่มสะสมก็สะสมเหมือนคนทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ซื้อมาเพราะชอบความหมายนะ อ่านใน Google แล้วชอบนะคะ แต่หลังจากสะสมไปสะสมมานะคะ เกิดความคลั่งไคล้หลงไหลนะในพลังงานของหินมงคลนะคะ ประกอบกับการที่ตัวเราเองเนี่ยได้รับพลังงานพิเศษมานะเลยยิ่งเกิดความเชื่อมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ หลาย ๆ ประเทศนะ ก็มักจะพาเราไปดูในเรื่องของพลังงานของหินนะคะ อย่างประเทศจีนเองก็จะเป็นหยกนะคะฮ่องกงก็ปี่เซียหยกใช่ไหมคะ หรือเราไปเกาหลีเนี่ยก็เป็น amethyst นะคะพีระมิดล่ะนะอียิปต์นะก็เป็นหินนะคะ หรือบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะแก้ฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้หินหินน้ำล้นนะคะ หินเนี่ยแสดงว่าอยู่กับคู่กับโลกเรามาหลายล้านปีแล้วนะถ้าเรารู้จักการใช้พลังงานของหินเนี่ยในทางที่ถูกต้องแน่นอนนะคะหินยิ่งส่งเสริมให้เจ้าของเนี่ยเขาเรียกว่ามั่งมีมั่งคั่งในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น อันนี้นะคะสีตาต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในการที่คุณจะเลือกใช้น้ำหอม StonePerfume หรือหินมงคลนำโชคนะคะ หลังจากนั้นนะคะสีตาได้ไปประเทศประเทศหนึ่งนะคะ ไปดู ในเรื่องของเขาทำนะในเรื่องของการออกแบบของหินเนี่ยเราก็กำลังจะต่อยอดธุรกิจนะคะ ที่จะทำเจ้าหินมงคลเนี่ยเราหลงไหลได้ปลื้มแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ ด้วยหน้าที่การงานอาจจะไม่สะดวกที่จะใส่หินมงคลนะ เราก็เลยได้ไอเดียนะคะ จากการไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ มาทำ StonePerfume น้ำหอมพลังงานหินนั่นเองนะคะ อย่าง3กลิ่นแรกที่เราออกมาแล้วเนี่ยลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะกลิ่นแรกเนี่ยจะเป็นนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ น้ำหอมเรียกทรัพย์นะคะเจ้าขวดสีเหลืองทองตัวนี้นะคะ ใส่พลังงานหินมงคลนะคะ ในเรื่องที่เป็นตระกูลเกี่ยวกับเรียกทรัพย์นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มโชคลาภเพิ่มทรัพย์สินนะคะ เงินทองให้ไหลมาของขวัญของฝากนะ ใช้ได้หมดเหมาะกับทุกคนเลยนะคะที่อยากเพิ่มในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะนั่นเองนะคะ เจ้าตัวสีทองอันนี้คือกลิ่นเรียกทรัพย์นะคะ ซึ่งการตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลย บางคน ได้ฉีดไปแล้วลูกหนี้นะคะ ที่เคยเหมือนจะหายหนี้ไปเนี่ยก็กลับมาใช้ดีนะคะ ถูกหวยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ลูกค้าที่ได้ลองใช้แล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน และก็ขายดีอันดับหนึ่งเลยสำหรับตัวเรียกทรัพย์นะคะ กลิ่นที่2ค่ะ คือกลิ่นเรียกเมตตามหานิยมนะคะ ตัวนี้มาในขวดของสีแดงเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องใช้หน้าตาในการทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องเน็ตไอดอลนะคะ ประชาสัมพันธ์นะ คนค้าขายที่ต้องเอาหน้าตัวเองนะคะ ไว้พบปะพูดคุยกับลูกค้านะคะ เพราะว่าเราใส่หินมงคลนะตระกูลที่เวลาคนเห็นแล้วจะรู้สึกเฮ้ย คนนี้เราอยากซื้อคนนี้นะรู้สึกน่ารักจังเลยแม่ค้าน่ารักจังเลยต่อให้เราอยู่ในซอกในหลืบหรือทำเลที่ไม่ดีนะคะแต่เมื่อเราฉีดตัวนี้ไปนะด้วยพลังดึงดูดของหินมงคลเนี่ยจะทำให้คนนะคะสนใจและอยากจะเข้ามาอุดหนุนเราด้วยความเมตตานั่นเองนะคะสำหรับกลิ่นเรียกเมตตามหานิยมนะคะ กลิ่นที่3นะในคอลเลกชันแรกนะคะ เรียกว่ากลิ่นเรียกงานตัวนี้นะคะเหมาะกับใครนะคะกลิ่นเรียกงานเนี่ยใส่นะคะพลังงานหินมงคลนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการเรียกงานเรียกออเดอร์เรียกยอดขายนะคะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็นเซลล์นะคะเหมาะมากๆเลยนะใครที่ต้องการมีเป้าหมายแล้วอยากให้มันทะลุเป้าพ่อค้าแม่ขายได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวเรียกงานนะคะยอดก็ปังออเดอร์ก็ปังอันนี้พิสูจน์นะคะ อย่างยกตัวอย่างคนหนึ่งอย่างพี่มิ้งนะคะพี่มิ้งเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายก่อนที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะหรือ CEO ภาคตะวันตกของเราเนี่ยพี่มิ้งได้ทดลองใช้นะคะ พี่มิ้งเนี่ยประกอบธุรกิจก็คือเป็นเจ้าของนะขายล้อแม็กอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะปรากฏว่าฉีดไปแล้วปกติยอดขายที่ขายดีสุดเนี่ยจะวันละแสนนะคะแต่วันนั้นยอดขาย 200,000 กว่าเกือบ 300,000 จากการฉีดตัวเรียกงานนั่นเองนะคะ นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับการตอบรับจากลูกค้านะคะรีวิวจริงมากมายเราไม่เคยใช้เน็ตไอดอลหรือดารามารีวิวให้เรานะคะส่วนใหญ่รีวิวเป็นรีวิวจริงย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เพิ่งเปิดใจหรือเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะบอกคุณก่อนนะคะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าคุณไม่เชื่อในค่าพลังงานของหินก็เหมือนคุณได้ใช้น้ำหอมนะคะที่ฉีดอย่างดีและเพิ่มความหอมเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเพิ่มพลังงานหินด้วยนะคะคุณปฏิบัติตามคำแนะนำที่ทางร้านเราหรือทางตัวแทนส่งให้คุณนะคะสำหรับกลิ่นที่4นะคะตอนนี้ออกคอลเลกชันมาล่าสุดนะคะคือกลิ่นนำพาโชคฟุกดึงดูดโชคลาภเจ้าขวดสีเขียวนี้นะคะเหมาะกับใครนะคะเหมาะกับคนที่ต้องการ คนที่ชอบเสี่ยงโชคทุกรูปแบบนะคะเล่นหวยเล่นหุ้น นะคะใครก็ตามที่อยากได้โชคฟุกฟุกโชคลอยๆเนี่ยเหมาะมากนะคะกับเจ้ากลิ่นนะคะนำพาโชคฟุกดึงดูดโชคลาภนั่นเองสีเขียวนะคะหอมสดชื่นนะคะ กลิ่นที่5ค่ะกลิ่นที่5ตัวนี้นะคะเหมาะกับคนนะคะที่รู้สึกว่าฉันอยากได้ความสุขในชีวิตฉันอยากได้เรื่องราวดีๆนะผ่านเข้ามาในชีวิตนะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเพราะว่าเราใส่พลังงานหินมงคลที่เพิ่มความสุขเพิ่มความสงบสุขในจิตใจให้คุณนะคะตัวนี้นะชื่อว่ากลิ่นดึงดูดความสุขนำพาเรื่องดีเจ้าขวดสีม่วงนี้นะคะใครเหมาะกับทุกคนค่ะที่อยากจะนะเพิ่มความสุขในชีวิตนะในทุกๆด้านของคุณนะคะฉีดแล้วขอนะคะจะเห็นผลมากๆเลยนะเดี๋ยวจะบอกวิธีใช้อีกทีนะว่าเป็นยังไงนะคะ กลิ่นสุดท้ายค่ะกลิ่นนี้นะคะเรียกว่าบูมแน่นอนนะคะสำหรับกลิ่น รวยมหารวยนะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ เหมาะกับใครคะเหมาะกับทุกคนนะคะ ที่อยากจะได้เพิ่มโชคลาภนะคะ ทรัพย์สินเงินทองแบบก้อนใหญ่ๆย้ำว่าก้อนใหญ่ ๆนะคะ เล็กๆไม่ใหญ่ ๆ ชอบนะคะ ต้องกลิ่นรวยมหารวยนะคะทั้งหมด 6 กลิ่นของเรานะคะผสานด้วยพลังพิเศษจากหินมงคลนำโชคนะคะ ที่แต่ละกลิ่นนะความโดดเด่นไม่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลือกให้เหมาะกับคุณนะคะ กิมมิคหินด้านล่างเป็นเพียงกิมมิคเท่านั้นนะ พลังงานหินที่แท้จริงอยู่ที่น้ำหอมนะคะ เราได้ใส่น้ำหอมพิเศษอยู่ในน้ำหอมให้คุณแล้ว ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะคะ ไม่มีใครทำเหมือนนะ แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอน ถ้าคุณได้ลองต้องหลงรักนะกับ 6 กลิ่นของเรานะคะ StonePerfume ของเรานั่นเองนะ 6 กลิ่นนี้นะคะ ก็รีบจับจองกันด่วนๆนะคะ อย่างวิธีใช้เนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะสีตาจะยกตัวอย่างเพราะว่าวันนี้ฉีดเรียกทรัพย์นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ไม่แนะนำให้คุณฉีด เพราะว่าเจ้าหัวน้ำหอมเขาเป็นหัวน้ำหอมเข้มข้นนะคะ เวลาฉีดเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นฝอยที่สวยงามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดค่ะ เปิดฝาเลยนะคะ แล้วก็นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณเปิดเลยนะคะ และป้ายค่ะ วนนะคะ ให้หินข้างล่างนะคะ กับสายเนี่ยวนกัน แล้วคุณก็อธิษฐานค่ะ อย่างตัวเรียกทรัพย์ก็เงินไหลมากองทองไหลมานะคะ เงินไหลมาทุกทิศทั่วทาง ฉันเปิดรับการเงินทุกสกุลนะ แตะมากพลังงานมากค่ะ แตะน้อยพลังงานน้อยแล้วแต่คุณเลยนะคะ นี่นะคะ คือวิธีใช้แบบคร่าวๆนะคะ คุณจะฉีดก็ได้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถป้ายบริเวณเสื้อผ้านะคะ ได้แต่ถ้าคนที่ปกตินะฉีดน้ำหอมที่เสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะไอ้ที่เนื้อตัวคุณอยู่แล้ว ก็สามารถป้ายที่เนื้อตัวยิ่งสัมผัสพลังงานได้เร็วมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พลังงานหินมงคลที่อยู่ในน้ำหอมเราเนี่ยจะทวีคูณเป็น2เท่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งในพิธีกรรมการล้างอาถรรพ์หินให้บริสุทธิ์นะและดึงดูดพลังงานของหินที่ดีนะคะ คือการที่อาบน้ำหอม แล้ววันนี้คุณขาพลังงานของหินนะอยู่ในน้ำหอมขนาดนี้นะคะ แน่นอนมันต้องเพิ่มขึ้น2เท่าแน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะ อยากฉีดน้ำหอมที่ได้แค่ความหอมธรรมดา หรือจะฉีดทั้งทีนะคะ และได้พลังงานดีๆ กลับไปด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยสำหรับ StonePerfume น้ำหอมพลังงานหินทั้ง 6 กลิ่นนะคะ ให้คุณเลือกเลยนะคะ ว่าคุณอยากจะได้กลิ่นไหน แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็ลองจัดไปดูนะ สัก 2-3 กลิ่นก่อนใช้ดียังไงนะคะ ก็ค่อยๆเพิ่มดูนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ การฉีดของคุณมันมีผลนะ กับการดึงดูดเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยค่ะสำหรับ StonePerfume นะคะน้ำหอมพลังงานหิน ตอนนี้เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะคะ Super VIP รับจังหวัดละ1คนเท่านั้นนะ เรามีระบบการโยนลูกค้าและตัวแทนให้สำหรับ Super VIP ประจำจังหวัดนะคะ สนใจยังไงก็ทักพวกเราและทีมงานนะที่โพสต์คลิปนี้มานะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจค่ะ ของดีจริงนะคะ ให้เขารู้ค่ะว่าคนไทยก็มีของดีๆด้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่คุณไสยหรือมนต์ดำแต่เป็นพลังงานพิเศษจากหินมงคลนะคะ คุณสามารถเช็คข้อมูลหินมงคลนำโชคจาก Google ได้เลยนะคะ ว่าหินแต่ละชนิดช่วยคุณยังไง และทำไมประวัติศาสตร์ความเชื่อของหินจึงยาวนานมานับพันๆปี โอเคนะคะ คิดว่าทุกคนคงจะชัดเจนกับ StonePerfume Thailand แล้ววันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ